น้องเฌอแตมมาดูวิวเชียงแสนนะคะ
ใช่ไหมคะ
อ่า
ไปดูใกล้ๆ
สวยไหมคะ สวยไหมคะ
ไหนไปดูใกล้ๆเหรอ
อือฮะ
บ่ได้ค่ะ
นี่มาชมบรรยากาศเนี่ยประเทศลาวนะครับ ที่ฝั่งประเทศลาวนะครับ ที่คนจีนมาสร้างโอ้โหเจริญมากเลยทุกคน เนี่ยฮะ โอ้โห นี่คือบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมลองซูมเข้าไปดูนี่โอ้โหเจริญมากเลยทุกคนเมื่อก่อนไม่ใช่มีอะไรเลยนะฮะ เป็นป่าทั่วไปนะฮะเนี่ยโอ้โห ตอนนี้ตึกเต็มเมืองเต็มเลยนะครับ เหมือนเมือง เมืองหลวงเมืองใหญ่เลยนะครับทุกคนเออโอ้โหตึกเยอะมากๆครับ อย่างผมนี่ไม่เคยเห็นเลยนะฮะนี่ฮะตลอดชายฝั่งนะฮะประเทศนู้นประเทศลาวนะครับ ก็จะเป็นถนนเหมือนไทยแล้วนะครับโอ้ยาวถึงนู่นเลยนะทุกคนนี่ครับ อืม เนี่ยบรรยากาศรอบๆทั่วๆไปนะครับเนี่ยวันนี้พาน้องเฌอแตมนะครับมาเก็บบรรยากาศนะครับน้องเฌอแตมไปไหนมาคะ
นั่งตรงนี้
จะนั่งตรงนี้เหรอคะอ่าฮะ
จะเปิดไม่นั่ง
นั่งชมวิวเหรอคะ
นั่ง
โอ้วิวสวยไหมคะแล้วน้องเฌอแตมวิวสวยไหมคะโอ้โหนั่งชมวิวเชียงแสนค่ะนี่ฮะอยากไปไหมคะน้องเฌอแตม
จะไปน้ำ
อยากไปอยากไปตรงนู้นไหมคะ
ต้องไปหาน้ำ
อืม
ไปหาน้ำไหม
อืม
ไปดูไปดูหมาน้ำ
อะไรนะคะอือฮึคุณแม่ล่ะคะ
มันไม่กำลังเดินมา
กำลังเดินมาอืมป่าเฌอแตมไปเที่ยวทางนู้นไหม
ว้าว
โอ้
ว้าว
อ่ะเฌอแตมบ๊ายบายกล้องหน่อย
นั่งตรงนี้ไหม
อือฮึโอ้โหเต้นหน่อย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 นี่
เต้นเนาะ
นี่เฌอแตม
เต้นใหม่เร็ว
เต้นหน่อยเต้นหน่อย <laughs> บ๊ายบาย
ไปนั่งตรงนู้นกันไหมเจ้า
อืม
เต้นใหม่มา
<laughs>